สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ <coughs> โอ้ยไม่มีเสียง วันนี้จะมาสอนโหลดยันเดเระสำหรับคอมที่สเปคต่ำๆเลยนะคะอ่าให้เราพิมพ์คำว่า Yandere Simulator ดาวน์โหลดที่ Google เนาะ คือบอกก่อนนะคะ มันโหลดได้แค่ในคอมเนาะ โทรศัพท์อย่าไปหาโหลด อ่า แล้วก็กดเข้าลิงก์อันแรก แล้วก็ให้ทุกคนมากดที่อันนี้ อันที่สามอันเนี้ย นี่อันนี้นะคะ yandere dev wordpress dot com อันนี้เนาะ กดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย เลื่อนเลื่อนนะ อันไหนวะ อ่ะ อันนี้ฮะ mediafire dot com อันนี้ อ่า กดเข้าไปเลย อันนี้นะฮะสำหรับคอมสเปคต่ำๆนะคะ ก็จะโหลดที่เป็นพวกนี้เนาะ แล้วก็ให้ทุกคนกดว่าดาวน์โหลดเลยนะคะ ขนาดก็จะมีขนาด สองจุดสี่สอง จิก อ่า ถ้ามันขึ้นหน้านี้ให้กดกากบาทนะครับ เออ มันเป็นโฆษณาเนาะ แล้วก็จะขึ้นอยู่มุมข้างล่างนะฮะ ดาวน์โหลดค่อนข้างที่จะนานหน่อยๆ นานนิดนึง <laughs> นานนิดนึง เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่มีขนาด ก็ขนาดใหญ่อยู่เนาะ เออ มันตั้ง สองจุดสี่ จิกกันเนาะ อืม ส่วนตัวที่ลงคลิปกำจัดสาวแก๊งโบลี่สองคนไปอ่ะ เออ ก็คือ เออ อันนั้นก็คือเป็น นี่แหละ ก็โหลดมาจากตรงนี้นะคะ โหลดมาจาก Yandere Simulator นี่แหละ มาจากเว็บของ Yandere Dev อืม ก็จะมีความ อืม มันก็เหมือนกับที่เราโหลด ดาวน์โหลด Launcher นั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยจะประหยัดกว่า เออ ก็คือมันคล้ายกับ Yandere Download Launcher เออ มันคล้ายกับที่เราไปโหลดอยู่หน้าหลักนั่นแหละ ไอ้พวกโหลดหน้าหลักก็คือน่าจะเป็นพวกที่เป็นคอมสำหรับ cast เกมอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าคอมใครที่เป็นคอมแบบ Windows เจ็ด คอมสเปคไม่แรงมาก ก็จะแนะนำให้โหลดตัวนี้นะคะ อ่า ใครมีคอมที่สเปคไม่แรงมากเนาะ เออ แล้วทีนี้อันนี้ก็จะเป็นการแบบพอพอโหลดเสร็จนะคะ ก็ให้เรากดคำว่าเปิดหรือแสดงในโฟลเดอร์ก็ได้อะแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะกดคำว่าเปิดเนาะ มันจะได้เปิดปุ๊บไปเลย อ่า กด close แล้วก็เห็นคำว่า Yandere Simulator exe ไหมอันสุดท้ายเลย ให้เรากดคลิกสองครั้งนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้เนาะ พอมันโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นเกมมาให้เราเล่นแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ การโหลดยันเดเระเนี่ยก็นานอยู่พอสมควรนะคะอ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย